พี่รอบครับตอนที่เราก่อนที่เราจะเจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับประมาณสามปีกว่าสามปีกว่าแล้วไม่ถึงสี่ปีไม่ถึงสี<ม>่<ม>ปีนะครับไม่ถึงสี่ปีเกือบจะแล้วเกือบแล้วนะครับ <Yeah. S 1> ตอนนั้นนะ่ะเรานํามาบํารุงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับต้นใบแล้วก็มันมีที่ป่วยบ้างเหมือนต้นมูสังคิงตอนนั้นนะ่ะมันก็ป่วยแต่หลังจากใช้คู่หูนี่ก็ ดูมันงอกเนื้อใหม่ออกมาแล้วนะโอ้อนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับว่าส่วนหนึ่งในการที่เรามาดูแลรักษาต้นป่วยตอนนั้นเราใช้เคมีมาก่อนไหมครับหรือ,อยังไงที่ใช้เคมีบ้างชีวภาพบ้างผสมกันค่น<ป>ะผสมกันไปอ๋อพอมาใช้แล้วสิ่งที่เราเห็นแปลกแตกต่างกับที่เราเคยใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอินทรีย์อะไรมาต่างๆตอนนี้เรามาใช้เฉพาะคู่หูนะตั้งแต่เดือนมิถุนายนหกเจ็ดใช่ไหมครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่ง เมื่อกี้ที่บอกว่ามูสังงเกิดมีการที่เรียกว่าอาการป่วยดีขึ้นมาค่ะและส่วนอื่นๆของในสวนทุเรียนของเราเนี่ยมันมีเนื้องอกใหม่ขึ้นมาเลยค่ะนอกจากเนื้องอกใหม่แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็ต้นก็สมบูรณ์ต้นก็ขยายโตใบใหญ่ใบเขียวเข้มต้นมันสมบูรณ์ขึ้นเยอะจากต้นนี้จากต้นนี้สมบูรณ์ขึ้นเยอะมากเลยต้นนี้ต้นใหญ่เนี่โอ้อนี่ต้นใหญ่นี่มันกี่ปีครับเนี่ยสามสิบกว่าปีค่ะมีอยู่ต้นเดียวมีอยู่ สียต้นสามยต้นนะครับโอ้ก็ออกมาด้วยนะครับทุกอย่างดีหมดเลยค่ะพอดีหมดแล้วเนี่ยแล้วมารู้จักกับสามเกลือแพนสูตรใหม่ใช้ตอนไหนครับใช้ตอนเริ่มจะเปิดตาดอกก็พอดีก็พี่นุชบอกว่าให้เอาสูตรใหม่มาเปิดก็เลยเปิดกับสูตรใหม่นะคะประมาณเดือนไหนครับประมาณเดือนธันวาคมเจ็ดเดือนธันวาคมเจ็ดก็หมายความว่าขนาะนี้เข้าสู่เดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาแล้วล่ะก็ใช้มาทั้งหมด3เดือนสูตรใหม่ ตอนนั้นอะพอเปิดตาดอกด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับมันดอกมันเป็นยังไงครับเล่าให้ผมฟังตั้งแต่เริ่มต้นที่มันออกมานะครับว่ามันแตกขนาดไหนอย่างไรครับเปิดเปิดตาดอกอยู่สามครั้งเปิดตาดอกด้วยฉีดใบด้วยฉีดในฉีดนอกเลยหมายถึงว่า<อ>ฉีดไปหมดเลย<อ>ฉีดไปหมดเลย,<อ>เลยแล้วก็ทีหลังมันจะเริ่มกิ่งก็เริ่มขยายมันก็เริ่มมันขึ้นตึ๊บตึ๊บต๊บต๊บขึ้นมา,า,านเรียกไข่ไข<ห>่ปลาตาปูอะอ อ่ามันก็เริ่มขึ้นใส่ปลาตาปูมาเรื่อยๆแล้วก็ใส่หญิงเกษตรทุก20วันครั้งหญิงเกษตรเราก็ใช้ด้วยค่ะคู่หูเราก็ใช้ด้วยใชด้วยสูตรใหม่นี่นะครับค่ะหมายวองว่าในหนึ่งที่กิ่งก้านสาขาเนี่ยออกมาเรียงแถวกันเลยค่ะพอมาเรียงแถวกันอย่างเนี้ยในขนาดเนี้ยครับตอนนี้ดอกเขาเรียกว่ามันดอกมันเป็นยังไงลักษณะดอกมันตอนนี้ก็มันเริ่มเป็นหางแย้มัง่งดอกใหญ่ดอกอวบก้านอวบด,ดอกสวยค่ะโดยเราไม่ต้องใช้จิ๊บใช้อะไรดึงทางนั้นไงไม่ได้ใช้ของพวกนั้นอะเวอร์เพนอย่างเดียวค่ะอ๋ ไม่ได้ดึงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใจไหมแปลกแปลกใจค<ห>่ะแปลกค่ะก,ก,ก็หมายความว่าเนี่ยอายุของเราทุเรียงของเรา4ี่ปีครึ่งถูกไหมครับค่ะหัดเป็นลูกค่ะเมื่อหัดเป็นลูกอย่างนี้นะครับถ้าอย่างเนี้ถือว่าในทั่วไปจากแปลกตาจากคนอื่นรอบบริเวณหมู่บ้านเราไหมรอบค่ะถ้าเรา ติดดอกเนี่ยเราติดสักกี่เปอร์เซ็นครับร้อยกว่าต้นเนี่ย๋อาติดติดดอกใช่ไหมถ้าติดดอกเนี่ยมันติดอกประมาณ80ต้นค่ะ80ต้นนะที่ติดดอก80ต้นโอ้นี่ร้อยกว่าต้นติด80ต้นนะครับก็ถือว่า80%ก็ว่าได้นะครับและต้นหนึ่งเนี่ยครับพี่รอบจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลันครับต่อต้นสอนเป็นก็ถ้าต้นที่โตที่สมบูรณ์ดีก็จะไว้สัก40 50, 30แล้วแต่ปริมาณต้นค่ะ ครับนี่ขนาดหัดเป็นลูกนะครับ <c oughs> หัดเป็นลูกก็ดูปริมาณ <c oughs> ยังเอาไว้ตั้ง 30- 40ลูกถูกไหมครับ <c oughs> ต่อต้นในฐานะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหัดเป็นลูกครั้งแรกเนี่ยถือว่าเยอะไปไหมไม่เยอะนะคะมัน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 สมควรกับต้นมันนั่นแน่ก็หมายความว่าอาหารเขาครบนี่เนาะ <c oughs> ก็ไว้ขนาดนี้ถ้าไว้ขนาดนี้ครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยชาวสวนเขากลัวอะไรครับการหัดเป็นลูกของทุเรียนเนี่ยครับเขกากลัวต้นตายถ้าไว้ลูกเยอะเกิอนอะ ครับเขาลัวต้นตายแล้วทําไมเราไม่กลัวครับก็เรามีคู่หูเวอร์เพนเราไม่กลัวครับยอดมาเรื่อยยอดมาด้วยแต่ยอดมันมาด้วยเราก็ไม่กลัวตายถ้าทุเรียนไม่ออกยอดนี่มันจะตายถ้ายอดมาเรื่อยอย่างนี้มันไม่ตายไหมครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่ามี พลังบางอย่างนะครับที่ทําให้เรามั่นใจซึ่งพลังนั้นก็คือสามเกลือวัวแพนสูตรใหม่นั่นเองถูกไหมครับแลวผสมยากไหมครับมันไม่ยากค่ะเพราะว่ายางละหนึ่งไข่โกซาหนึ่งวร์แพนหนึ่งผสมน้ําพันลิตรก็ใส่กวดเขย่าเขย่าก็เทใส่น้ําสบายเลยไม่ยากอะไม่ยากนะครับแล้วเราผสมร่วมกับยาฆ่าแมลงยาดายาดายาดายาฆ่าแมลงผสมด้วยกันเลยค่ะผสมด้วยกันเลยค่ะ แล้วมันมีการติดตันหัวอะไรมีไหมครับไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเข้ากันได้ดีเข้ากันได้ดีค่ะไม่มีโอ้นี่ก็ถือว่าใช้ง่ายใช้ง่ายค่ะใช้ง่ายนะครับง่ายแล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่าทํางานประหยัดเวลาขึ้นไหมครับค่ะถ้าประหยัดเวลาอย่างเนี้ยในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนผู้ขยันขันแข็งถึงขั้นที่เรียกกันว่าฮัดเป็นลูกเนี่ยครับฮัดเป็นลูกเนี่ยครับอย่างได้ขนาดนี้นะครับแล้วที่สําคัญครับกลัวอะไรต่อจากนี้ไหมครับถ้ามันเป็นลูกมาแล้วกลัวอะไรต่อจากนี้ไหมกลัว ที่ยังมองไม่เห็นอยู่ก็ก,กลัวว่ามันเป็นหางแย้ยอดมันมาเนี่ยกลัวจะหลุดอีกอย่างเดียวเพราะเรายังมองไม่เห็นสิ่งตรงนั้นทีอเพราะเรากําลังหัดเป็นลูกถูกไหมครับค่ะหัดเป็นลูกปี<ม>แรกด้วยมันยังไม่เคยเห็นตรงนั้นยังไม่เคยเห็นสิ่งตรงนั้นแต่เราก็กลัวไว้ก่อนเราก็กลัวไว้ก่อนครับแต่ว่าก็จะดูตอนต่อไป ครับผมซึ่งก็ใจแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยเหลือตรงนั้นได้ใช่ยังมั่นใจอยู่เพราะว่าที่บอกว่าไว้ลูกเยอะไม่กลัวตายพาะดูเราดูมองต้นของเราว่ามันสมบูรณ์ครับมันสมบูรณ์ต้นไม่ได้อ่อนแอต้นไม่ได้เป็นโรคเราเลยมั่นใจว่าของเราคงไม่ตายโอเคครับผมถามตอนเมื่อก่อนที่เราใช้เคมีผสมอินทรีนะครับต้นทุนของเราสมัยก่อนนู้นนะกับต้นทุนปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันกําลังหัดเป็นลูกเ่ยนะครับค่ะมันแตกต่างกันไหมครับว่า ตอนที่เราใช้ตอนที่เขาปี2ปี3ปีมานะ่ะเราใช้ต้นทุนในการดูแลบํารุงรักษาเขานะ่ะสมมติร้อยบาทปัจจุบันเราใช้กี่บาทครับ100บาทก็ปัจจุบันก็เหลือ70 70บาทนะขนาดตอนนั้นยังไม่เป็นผลเป็นลูกนะค่ะถูกไหมครับแต่ถ้าปีนี้ได้ผลปีหน้าค่าใช้จ่ายจากร้อยนึ่ก็เหลือประมาณ50าสิบและจะลดลงไปอีกเพราะเรามีความมั่นใจแล้วก็นี่หมายความว่า เมื่อก่อนเรายังใช้สเปะสปะอยู่ถูกไหมครับใช่มันมันก็มีเหมือดมั่งแหละถ้าการมีร่วมอย่างนั้นก็หมายความว่าน,นี้เรามั่นใจค่ะปีต่อไปจะยิ่งลดหนักกว่าน,นี้อีกถูกไหมครับค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ครับในฐานะของพี่รอบเองเนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรผู้ขยันขันแข็งเป็นสตรีที่มองว่าผลิตภัณฑ์สามเกลือแพนสูตรใหม่จะมาประคับประคองให้สวนของเรารอดพ้นจากทุกวิกฤตถูกไหมครับค่ะดังนั้นช่วยบอกเรื่องนี้ผ่านไปยังพี่น้องนะครับนักการเกษตรที่เป็นผู้ที่กําลังดูแลสวนทุเรียนนะครับ ต่างๆที่ทั้งมูสังคงมูสังงเนี่ยที่บอกว่าออกยากออกหนาแล้วเราสามารถเห็นมันมาได้เนี่ยบอกเขาด้วยครับก็ใช้ดีค่ะอยากให้เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีสวนทุเรียนน่ะหันกลับมาใช้สามเกอ,เอร์เพนลดต้นทุนค่ะรับประกันว่าลดอย่างเยอะเลยใช้ได้กับทุกพืชเลยค่ะ